อ่ะโอเคอ่ะมาเรียนกันต่อครับ ตัว RSA เนี่ย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังภาพรวมๆของสิ่งที่เรียกว่า Public Key แล้วก็ Private Key Cryptography ก่อนนิดนึงนะครับ จะได้พอเห็นภาพแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูว่าตัว RSA มันเป็น Public Key Cryptography ยังไง แล้วทำไมมันถึง work แบบเร็วๆนะครับ โอเคในจักรวาลของการ encryption เนี่ยมันแบ่งได้หลายแบบ แบบหนึ่งที่เขานิยมแบ่งกันก็คือเป็นprivate key crypto เนาะ กับ public key cryptography เนาะ private key ก็คือสมมติว่าคุณ ต้องการจะส่งข้อมูลให้อีกคนหนึ่งใช่ป่ะ คุณกับคนนั้นเนี่ยคุณมีข้อความ M อยู่ เนาะคุณจะมาใส่จดหมายแล้วก็เข้ารหัสนะฮะ แล้วก็ส่งไปให้คนนี้ คนนี้จะถอดรหัสได้เนี่ย คุณกับเขา นะฮะคุณกับเขาเนี่ยจะต้องมีกุญแจเดียวกันอยู่ ก็คือต้องมีรหัสลับที่แชร์กันอยู่ กุญแจที่เข้ารหัสนะฮะกุญแจที่เข้ารหัสฟังนิดนึงกุญแจที่เข้ารหัสกับกุญแจที่ถอดรหัสจะต้องเป็นอันเดียวกัน นะครับ ตัว private key cryptography ที่เขาเรียกเป็น private เพราะว่ากุญแจเนี่ย คุณต้องฟังนิดนึง คุณต้องรักษาให้มันเป็นความลับนะครับ เพราะว่าถ้าใครรู้กุญแจคุณคุณก็สามารถถอดรหัสได้ นะแต่ความยากของ private key cryptography ก็คือ ถ้าคุณนะฮะโดยมากเลยเรียกว่าอลิสใช่ไหมคุณอลิสกับบ๊อบเนี่ยต้องการจะส่งข้อมูลถึงกันเนี่ย มันต้องทำให้ทั้งคู่มีกุญแจอันเดียวกันให้ได้ก่อน ถ้าคุณไม่รู้จักกันน่ะ มัน หนทางจะเอากุญแจไปให้กันเนี่ยมันยากมาก เช่น คุณอยู่ในอินเทอร์เน็ต คุณอยากจะ ส่งรหัส บัตรเครดิตคุณทางอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ย ไปที่เซิร์ฟเวอร์ คุณก็ต้องมีกุญแจกับคุณกับเซิร์ฟเวอร์ต้องแชร์กุญแจเดียวกัน มันถึงจะเข้ารหัสถอดรหัสกันได้ใช่ป่ะ ซึ่งมันทำยาก คือคุณจะส่ง คุณกับเซิร์ฟเวอร์จะทำยังไงให้มีกุญแจเดียวกัน โดยที่ไม่มีใครดักฟังกลางทางได้เนาะมันทำยาก เพราะฉะนั้นข้อเสียของ private key cryptography คือมัน การส่งกุญแจถึงกันอะมันทำยาก แต่ข้อดีมันคือมันเร็วนะมีมาตรฐานเยอะแยะเลยที่ทำเป็น private key cryptography พวก DES พวกอะไรต่างๆนะฮะ AES นะฮะปัจจุบันก็นิยมใช้พวกนี้นะฮะก็เร็วมากนะทำได้เร็ว แต่ว่าข้อยากคือกุญแจจะไปยังไงเนาะ ตัว Public Key Cryptography อ่ะมันจะมา solve ปัญหานี้ให้เรานะครับ ก็คือไอเดียคืออย่างนี้เนาะ คือในการเข้ารหัสถอดรหัสอ่ะมันจะมีกุญแจอยู่สองตัว คือ เวลาสร้างกุญแจ คุณจะสร้างกุญแจออกมาสองตัวนะฮะ เนาะ ก็ เรียกว่าเป็นกุญแจ key 1กับ key 2ก็ได้ คือมันทำได้หลายแบบ ผมจะ อธิบายเวอร์ชันที่มัน สอดคล้องกับ RSA คือเราจะสร้างกุญแจมาสองตัวนะครับ กุญแจเนี้ยต้องใช้เป็นคู่ เนาะใช้เป็นคู่ ทีนี้การใช้กุญแจเป็นคู่เป็นยังไงนะฮะ ก็คือสมมติว่าคุณเป็นอลิส มี message M ใช่ป่ะ มี message จะส่ง message M เนี่ยคุณก็ต้องมาเข้ารหัสก่อนครับ คุณจะล็อก คุณจะใช้กุญแจ K1 ในการเข้ารหัส โอเคไหมฮะ คือ คนหนึ่งมีกุญแจ K1 คนเข้ารหัสใช้ K1 นะเสร็จแล้วคุณจะส่งไปให้กับบ๊อบ เนาะบ๊อบจะถอดรหัสได้เนี่ยบ๊อบจะต้องมีกุญแจ K2 นะถ้าคุณมีกุญแจ K2 เนี่ยจาก M K1 เนี่ยสามารถเอา M ออกมาได้นะต้องใช้ K2 นะใช้เอา K2 ไปแกะนะเพราะฉะนั้น มันจะมีกุญแจอยู่2อันเนาะอันนึงสีเขียวแล้วกันอีกอันนึงคือสีเหลือง ถ้าคุณเข้ารหัสด้วยตัวหนึ่ง คุณจะถอดรหัสด้วยอีกตัวหนึ่ง เห็นไหมฮะ ทีนี้พอการเข้ารหัสถอดรหัสมันใช้กุญแจคนละตัวเนี่ยมันสร้างสิ่งที่เรียกว่า asymmetry ขึ้นคือมันไม่สมมาตรแล้วคำไม่สมมาตรคืออะไร คือ คุณเข้าตัวหนึ่งถอดตัวหนึ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเป็นคนรับสารเนี่ย คนจะส่ง message ให้คุณเนี่ย คุณสามารถเอา K1 เนี่ยประกาศไปให้ทุกคนในจักรวาลได้หมดเลย เขาสามารถส่ง message หาคุณผ่านโดยการเข้ารหัสด้วยกุญแจ K1 พอเข้ารหัสด้วยกุญแจ K1 ต่อให้คนอื่นมีกุญแจ K1 อ่ะมันก็ถอดรหัสไม่ได้เพราะว่า มันมีแค่ข้างเดียวไง ทีนี้ ถ้าคุณเก็บกุญแจ K2 ให้เป็นความลับของคุณเนี่ยคุณก็จะเป็นคนเดียวที่ถอดรหัส จากคนที่เข้ารหัสด้วยกุญแจ K1 ได้นะเราก็มักจะเรียกระบบนี้ว่าเป็น Public เป็น asymmetric encryption เนอะก็คือคุณแจกตัวนี้เนี่ยทำเป็น public ไปเลย นะก็มีตารางเลยนาย อะไรก็ว่าไปมีกุญแจ public key เป็นอันนี้ ใครจะส่งหาผมก็เข้ารหัสด้วยอันนี้ ส่งมาเสร็จปุ๊บมีคนแอบฟัง ได้อะไรไหมไม่ได้เพราะถอดรหัสไม่ได้ คือคุณรู้แน่นอน message นี้เข้ารหัสมาด้วย K1 แต่กุญแจ K1 มันถอดไม่ได้ เห็นไหมฮะคนที่ถอดได้คนมีกุญแจ K2 ซึ่งก็คือคุณเอง คุณต้องเก็บกุญแจนี้ให้เป็น private ถ้ากุญแจอันนี้รั่วไปคือทุกอย่างดับ นะครับ โอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นเข้ารหัสตัวหนึ่งถอดรหัสตัวหนึ่ง มันเลยทำให้การสื่อสารแบบกับคนที่ไม่รู้จักทำได้ง่ายเพราะว่า Public Key คุณแจกใครไปก็ได้ รู้ว่า Public Key ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว นะฮะประมาณนี้ ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นพอคุณมีการเข้ารหัสแบบ Public Key Cryptography มันทำให้เกิดของเยอะแยะไปหมดเลยเต็มไปหมดเลยนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณใช้ GitHub อ่ะสมมติว่าคุณใช้ GitHub ใช่ป่ะ GitHub เนี่ย มันมีวิธีการ authent ด้วย SSH key ได้ ก็คือคุณสร้าง key ในเครื่องคุณเองนะฮะสั่ง SSH key gen มันจะสร้างกุญแจออกมา2อันอันหนึ่งชื่อ public key อันหนึ่งคือ private key คุณเอา public key ไปใส่ที่ GitHub คือจริงๆระบบเครื่องถ้าคุณมีเครื่องระบบ Unix อ่ะคุณเอา Public key ไปฝากไว้ที่ไหนก็ได้ คุณก็ล็อกอินได้เลย คือใน GitHub เนี่ยคุณก็เอา Public key คุณไปแปะไว้ โอเคไหมฮะ เสร็จแล้ว เวลาคุณจะ push save ไว้ใน GitHub คุณอะ repository คุณอะ มันก็จะ authen กับเครื่องคุณ เพราะเครื่องคุณมี private key มันก็จะเช็คได้ว่า อ๋อ คุณเนี่ยเป็นเจ้าของกุญแจ public key นี้จริงๆ ใครๆก็มาส่องดู public key คุณได้ คือ GitHub อะบริษัท GitHub มันก็มี public key คุณเนอะแต่ว่าการมี public key อะมันทำได้แค่ว่าเช็คว่าคุณมี private key หรือเปล่าประมาณนี้นะมันก็จะ authen ได้ประมาณนี้ Bitcoin ที่ กำลังเมามันอยู่ตอนนี้ Bitcoin เนี่ย คุณก็จะมีกระเป๋าใช่ป่ะ เลขที่กระเป๋าคุณน่ะ เลขที่กระเป๋าใน Bitcoin อ่ะ มันคือ Public key เวลาคุณสร้างกระเป๋าใน Bitcoin อ่ะ คุณก็จะต้องสร้าง key ออกมาสองอัน อันนึงเป็น Public key ในอันคือ private key Public key คุณคือเลขที่ หมายเลขกระเป๋า แต่คนที่จะแก้ไขกระเป๋านี้ได้อะต้องมี private key ที่ match กับ public key ซึ่งถ้าคุณสามารถ ถอดรหัสหา private key ได้ คุณก็จะกลายเป็นราชาบิตคอย คนถัดไป เราจะไม่ต้องเรียกพารุตอีกต่อไป เราก็จะเป็นแบบราชาแข็งแกร่งกว่าอาจารย์พารุตซึ่งผมต้องไปลบคลิปอยู่ดี นะครับ ประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ RSA ที่เราดูเนี่ยก็คือเป็นหัวใจของ Bitcoin เลยก็ได้อะประมาณนี้ผมพูดให้มันดูน่าตื่นเต้นหน่อยนิดนึงเนาะแต่ว่าพอได้ออกเนาะมีกุญแจสองอัน อันหนึงเข้า อันนึงเข้ารหัสงานใช้ถอดรหัส สลับกันยังไงก็ได้นะฮะถ้าคุณดันไปเอา private key ไปเข้ารหัส คนมี public key ก็ถอดรหัสได้ เห็นไหมฮะ ซึ่งมันทำให้คุณสามารถทำ digital signature ได้ อย่างเช่นว่าแบบ message นี้ส่งจากคุณใช่ไหม คุณก็ส่ง message มา เอามี message อันหนึง แล้วก็ มี message อันเดียวกันอะ encrypt ด้วย private key คุณ ถ้าคนอยากรู้ว่าคุณส่งจริงหรือเปล่า เขาก็เอา message เนี้ยไป decrypt ด้วย public key คุณ แล้วถ้าแบบ message ที่ decrypt จาก public key ตรงกับ message คุณใช่ปะมันก็เป็นการเซ็นว่าเออเนี่ย อันนี้คือคุณเป็นเจ้าของของจริงอย่างนี้ก็ได้ทำอะไรได้เยอะแยะมากเลยนะฮะ ทีนี้ คุณทำของแบบนี้ได้ยังไง คุณทำของให้มัน security อย่างนี้ได้ไงเนาะ ก็ด้วยอัลกอริทึม RSA เนี่ยเป็นทางหนึ่งที่ทำได้นะครับ ไอเดียคืออย่างนี้ อ่ะ กลับมา อันนี้ข้างล่างนี่เป็นไอเดียทั่วไปของ private key public key cryptography นะฮะ ถามว่าเขาทำยังไง ก็คือไอเดียคืออย่างนี้ครับ ในการทำ RSA เนี่ย เราจะสร้าง key ออกมา 2 อัน เรียกว่าเป็น private key กับ public key Key มันอาจจะต้องแต่ละ private key private key จะมีตัวเลข 2 ตัวมี n กับ d private key นะฮะ d กับ n อีกอันคือ e กับ n n เนี่ยมันจะสร้างจากการหยิบจำนวนเฉพาะ 2 ตัวใหญ่ ๆ มากๆ มาคูณกัน สังเกตว่ากุญแจคุณมี n อยู่ในตัว โอเคไหมฮะ กุญแจคุณมี n อยู่ข้างในนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเลขจำนวนเฉพาะคุณไม่ใหญ่พอ ถ้าคุณเห็น n แล้วคุณแยกตัวประกอบได้ คุณจะได้ p กับ q กลับมา โอเคไหมฮะ ถ้า n คุณใหญ่พอแบบใน Bitcoin อ่ะแบบสองตัวเลข2,000หลักอะไรเงี้ย โคตรใหญ่มันถอดรหัสไม่ไหวนะฮะก็ปลอดภัยระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดคุณถอดรหัสได้ คุณจะได้ PQ พอได้ PQ คุณคำนวณ D ออกมาได้เลยนะฮะแต่ D กับ N มายังไงเดี๋ยวว่ากันอีกที โอเค Public key กับ Private key นะฮะกุญแจ 2 อัน แต่ละอันนะฮะจะระบุ n n แล้วก็ตัวเลขตัวนะฮะ e กับ d e เนี่ยโดยมากมันจะเป็นเลขน้อยๆ อย่างเช่นของเราเนี่ยเราเสกมาเลยครับ655337ใช่ไหมนะโอเค เวลาเข้ารหัสเนาะจะเข้ารหัสก็เอามายกกำลัง e mod n เวลาถอดรหัสก็เอา message มายกกำลัง d mod n นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเริ่มด้วย message m ใช่ป่ะเข้ารหัสก็เป็น e กำลัง m m กำลัง e mod n ใช่ป่ะพอคุณเอาไอ้ก้อนนี้ไปถอดรหัสทั้งหมดมันจะถูกยกกำลัง d mod n อีกทีหนึ่งนะฮะซึ่งอันนี้เท่ากับ m m ยกกำลัง ed mod n นะฮะอันนี้คือเข้ารหัสแล้ว อันนี้ encrypted message อันนี้พอทั้งก้อนมายกกำลัง d อีกทีนะฮะ อันนี้คือ decrypt แล้ว คุณอยากให้ก้อนเนี้ยมันถอดรหัสกลับมาได้ตัวเดิม คือเราอยากให้มันได้ m mod n คือถ้า m ยกกำลัง e เข้ารหัส ถอดรหัสยกกำลัง d อีกทีหนึ่ง ถ้ามันได้กลับมาเป็น m แปลว่าคุณส่ง message อะไรถอดรหัสกลับมาได้ตัวเดิมเนาะนี่คือเป้าหมายชีวิตเรา โอเคไหมฮะ เราต้องการนี่คือสิ่งที่เราต้องการ พอนึกออกไหมคิดตามนิดนึงเนาะคือการเข้ารหัสคือยกกำลังอะไร ยกกำลัง e e ย่อมาจาก encrypt d ย่อมาจาก decrypt โอเค เอามายกกำลัง e ผมจะละ mod n ไปเลยนะ ทุกอย่าง mod n หมดนะเข้ารหัสก็มายกกำลัง e ถอดรหัสก็เอา message ที่เข้ารหัสแล้วมายกกำลัง d เพราะฉะนั้นการเดินทางของ message เราอ่ะก็คือยกกำลัง e ก่อนรอบหนึ่งแล้วก็มายกกำลัง d อีกรอบหนึ่งเราอยากให้ e ยกกำลัง m ยกกำลัง ed เนี่ยเท่ากับ m คือได้ message ตัวเดิมกลับมาเห็นไหมฮะส่ง hello ก็ได้ hello กลับมา ส่ง 1 2 3 4 8 7 ก็ได้ 1 2 3 4 8 7 กลับมาแบบนี้เนาะเห็นไหมฮะอ่ะทีนี้เพราะฉะนั้นคุณทำอย่างนี้ได้ e กับ d ต้องมีคุณสมบัติบางอย่างพิเศษ ไม่ใช่ว่าหยิบเลขมามั่วๆยกกำลังมันจะได้ตัวเดิมไม่ใช่โอเคไหมฮะอ่ะมันทำยังไงนะฮะ เนาะตัว RSA ทำแบบนี้เนาะ เราเลือกจำนวนเฉพาะ 2 ตัวใหญ่ยักษ์ PQ มาเราให้ n เท่ากับ PQ หยิบ e มา เนื่องจาก encryption เนี่ย e มันไม่ต้องใครๆก็รู้อ่ะคือมันเป็น public ใช่ไหมเราก็เอาเลข e อะไรก็ได้ คือเป็นเลขที่เราจะแจก โดยมาก บางคนก็ใช้ 3 เลยด้วยซ้ำคือ 3 แต่ว่า 3 บางทีมันก็แบบ คุณหยิบเลขมามันจะแบบ มันจะไม่มี inverse อะไรก็ว่าไปเนาะก็เราก็หยิบ 65537 มา เสร็จแล้วเราคำนวณ d ครับ มี n กับ e เราคำนวณ d ออกมาให้ได้นะฮะ d คืออะไร อันนี้จะเศร้าๆนิดหนึ่งนะฮะ มี n ใช่ไหมคือจริงมี pq มี n แล้วก็มี e เราจะคำนวณ d โดยให้เท่ากับอันนี้ครับ เฮ้ยมันคืออะไรเนี่ย ให้ d เท่ากับ อันนี้คือ inverse การคูณของ e mod p ลบ1 q ลบ1ใน Google Colab เราอะโค้ดตรงนั้นอะคือคำนวณ inverse การคูณนะ d เนี่ยเป็น inverse การคูณของ e mod p ลบ1 q ลบ1เพราะฉะนั้น ถ้าคุณรู้ pq คุณหา d ได้ คุณก็จะ decrypt message ใน RSA ได้ เพราะฉะนั้นความปลอดภัยของ RSA อะอยู่ที่ n ถ้าคุณมี n แล้วคุณแยกตัวประกอบไม่ได้ ก็คือไม่รู้ PQ ใช่ไหมพอไม่รู้ PQ คุณก็เอา D กลับมาไม่ได้ แต่ถ้าคุณรู้ PQ ทุกอย่างจบ จบแบบจบจบโคตรพ่อ โอเคไหมฮะ ทีนี้ทำยังไงให้คุณรู้ PQ เนาะถ้า message M ของคุณเนี่ยมันแจ็คพอตคือถ้า GCD ของ M กับ N เนี่ยไม่เป็นหนึ่งสมมติว่าคุณมี N อยู่ใช่ไหมแล้วคุณจะเข้ารหัส message อันหนึ่งแต่ message นะ GCD ของ N กับ message อะไม่เป็นหนึ่งเนาะแปลว่า message นั้นอะมันมีตัวร่วมกับ N คุณก็แยกตัวประกอบกับ N ได้ คุณก็ message ก็ระเบิดคือ RSA ก็ระเบิดคือเหมือนกับว่า คุณมี RSA ใช่ป่ะสร้าง key มาอันหนึ่งคุณต้องการจะเข้ารหัสข้อความหนึ่งแต่ข้อความนั้นอ่ะมันแจ็คพอตมันแบบ GCD ของข้อความนั้นกับ key มันดันไม่เป็นหนึ่งใช่ไหมคุณก็ควรจะเลิกใช้คือต้องหา key ใหม่ เพราะว่าส่ง message นั้น แล้วเป็นการถอดรหัสคือมันเป็นซึ่งมันไม่ควรจะเกิดคือ message เราตัว prime เรามันใหญ่โตโมโหสารหารใหญ่โตมโหฬารมาก คุณดันจะส่ง message ที่มันไประเบิด prime คุณซึ่งมันจะไม่ควรจะเกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดเคสนั้นขึ้นก็คือ ครับชิบหายครับ คือคุณถอดรหัสให้คนอื่นไปด้วย แต่ว่าโอเค สมมติว่าคุณไม่ใช่ คุณก็แยกตัวประกอบ PQ ไม่ได้ คุณก็ค่อนข้างปลอดภัย อ่ะโอเค ทีนี้ทำไมเราเลือก D เป็นอันนี้แล้วชีวิตเราถึงสวยงาม มาดูบทพิสูจน์กันแบบสั้นๆครับ โอเค ทีนี้คำถามก็คือว่า E ยกกำลัง m ยกกำลัง ed คืออะไรเนาะ มันก็คือ m ยกกำลัง ed e ก็คือ e d คือ d e คือ e กำลังลบหนึ่งใช่ป่ะ mod p ลบหนึ่ง q ลบหนึ่งใช่ป่ะ เนาะทีนี้ผมกลับมาถามในนี้ อ่ะทีนี้ ed เท่ากับเท่าไหร่เอาดูแค่กำลังก่อนเนาะ ed เท่ากับเท่าไหร่มันก็คือ e d คือ e กำลังลบหนึ่งใช่ป่ะ mod p ลบหนึ่ง q ลบหนึ่งใช่ป่ะ ซึ่งได้หนึ่ง โอเคไหมฮะได้หนึ่ง อันนี้มองในแง่ของ congruence คือ e คูณกับ e ลบหนึ่งได้หนึ่งเพราะมันเป็น inverse กัน โอเคไหมฮะ แต่เวลาเรายกกำลังจริงอ่ะตัวกำลังเราไม่ได้มี mod ใช่ป่ะกำลังเราไม่ได้มี congruence เพราะฉะนั้นกำลังเราเป็นเท่าไหร่มันก็คือได้ว่า e คูณกับ e ลบหนึ่งใช่ไหม มันเท่ากับหนึ่ง บวกกับอะไรสักตัวที่คูณไอ้นี่แล้วลงตัว คือเท่ากับ k คูณกับ p ลบหนึ่ง q ลบหนึ่งสำหรับ บาง k จำนวนเต็ม k บางตัว นึกออกไหมฮะคือคูณกันแล้ว mod pq ได้หนึ่งแปลว่าไอ้นี่คูณกันได้หนึ่งบวกค่าคงที่บางตัวคูณกับ p ลบหนึ่ง q ลบหนึ่ง โอเคไหมฮะอันนี้คือ ed คืออันนี้ ทีนี้ ed คือนี้มันทำยังไงทำไมมันทำให้เราแยก ได้รหัสmessage เดิมกลับมามาแทนค่าในนี้นะครับ m ยกกำลัง ed ใช่ไหมขอซูมนิดนึงแล้วกันทำไมเราต้องเขียนเล็กขนาดนี้ ไฟล์ก็ดิจิตอล ed มันได้ k คูณกับ p ลบหนึ่ง q ลบหนึ่งบวกหนึ่งเนาะ ไอ้บวกหนึ่งเราก็แยกไปก่อนครับมีชีวิตดีๆของมันไป โอเคไหมฮะเหลือข้างหน้าเป็น m ยกกำลัง p ลบหนึ่ง q ลบหนึ่ง แยก k ออกมาด้วยแยก k ออกมา โอเคทีนี้ n คืออะไรครับ n คือ pq ใช่ป่ะ มาดูเติมนี้ครับอันนี้คือ m ยกกำลัง p ลบหนึ่ง คูณกับ q ลบกำลัง p ลบ q ลบหนึ่งใช่ไหม mod pq อันเนี้ย โดย Euler theorem อ่ะมันคือ1 mod pq เพราะฉะนั้นไอ้ก้อนนี้คือ1ยกกำลัง k ก็คือ1ก็เลยได้ m กลับมา เห็นไหมฮะเข้ารหัสถอดรหัสแล้วได้ตัวเดิมถามว่ามันได้ตัวเดิมเพราะอะไรเพราะว่า Euler ครับ เพราะว่าตัวนี้เพราะว่าเทอมนี้กลายเป็น1เห็นไหมฮะคุณเลือก d ใช่ไหมที่มันคูณกับ e แล้วทำให้ Euler theorem มัน work ทำให้ตัวคูณกลายเป็น1นะพอตัวคูณกลายเป็น1คุณก็ถอดรหัสได้ตัวเดิมกลับมา นี่ก็คือที่มาที่ไปว่าทำไมมันได้ตัวเดิมกลับมาแล้ว Euler theorem มันอยู่ตรงไหน ในสมการทั้งหมดของเรานะ เนาะเพราะฉะนั้นสำคัญมากสำคัญมากก็คือว่าอัลกอริทึมมันจะ work ถ้า Euler theorem มัน work เพราะฉะนั้น M อันนี้จะเป็นจริงๆได้ M จะต้องนะอันนี้จริงตรงนี้ได้เนาะก็คือมี condition เราต้อง assume ว่า GCD ของ M กับ PQ เนี่ย เท่ากัน1นะครับ ซึ่งถ้า GCD ของ M กับ PQ ไม่เป็น1 Euler theorem จะไม่จริงนะฮะคุณก็จะถอดรหัสไม่ได้ แต่ความบัดซบคือนี้ ถ้า GCD ของ M กับ PQ ไม่เป็น1ใช่ป่ะ แปลว่า M อ่ะต้องเป็น factor ของ P หรือ factor ของ Q ซึ่ง message แปลว่า message ที่คุณจะส่งอ่ะ มันคือ ความลับของคุณอ่ะเหมือนแบบ ความลับของฉันคือ P คูณกับ Q แต่ฉันจะส่ง P ให้ชาวบ้าน เพื่อมาถอดรหัสให้ฉันคือมันก็มนุษย์เราก็ไม่ควรจะทำเพราะฉะนั้นก็ ไม่ควรจะทำนะประมาณนี้ แต่ว่าอัลกอนี้มันก็เรียบง่ายนะฮะถ้าใครจะผมย้ำอีกทีถ้าใครอารมณ์ดีอยากไปเขียนโค้ด RSA เอง ก็ได้นะฮะแต่โดนแฮ็กแน่นอน อันนี้เขาเรียกว่า textbook RSA คือ RSA ตามตำราเป๊ะๆเวลาไปใช้จริงมันมีประเด็นละเอียดยิบย่อยเยอะ ไปเขียนตรงๆ คือระเบิดแน่นอนนะฮะอันนี้ก็อย่าไปเขียน นะครับประมาณนี้ ถ้าเราไปทดลองทำแล้วเราจะพอเห็นว่าอ๋อโอเคนี้ public key private key ถามว่าทำไมมัน work ก็มาจาก Euler theorem ทำไม Euler theorem work อยากพิสูจน์ก็ไปดูพิสูจน์แฟร์มา แล้วก็ generalize มาหา Euler ได้นะครับ P ลบหนึ่ง Q ลบหนึ่งมันก็คือเหมือน P ลบหนึ่งในแฟร์มานั่นเองนะฮะการบ้านเรามีข้อหนึ่งให้พิสูจน์ว่าจำนวน เต็มที่ GCD ของ PQ กับ N เป็น1เนี่ยมี P ลบหนึ่งคูณ Q ลบหนึ่งตัว ก็คือไอ้กำลังตรงนี้เลยนะครับอันเดียวกันที่มาที่ไปอันเดียวกัน นะสอดคล้องกับการบ้านเราอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นผมจะสรุปคร่าวๆแบบเร็วๆแบบนี้ให้อย่างน้อยคุณพอเห็นว่า จุดต่างๆนะ connect the dot ได้ว่าเราทำอะไรไปบ้างนะฮะอาจจะไม่ได้กระจ่างมากเพราะเวลาเราค่อนข้างน้อย แต่ว่า จะพยายามขมวดปมให้แล้วนะครับ โอเคครับ ก็ เดี๋ยวเราจะไปเรียนเราจะไปไล่พิสูจน์ polynomial เก็บกวาดกันให้จบนะครับวันนี้ครับโอเคอ่ะ ให้เบรกอีก5 นาทีครับ